เดี๋ยวเขา
ถั่วงอกอารมณ์ดีครับ
อืมถั่วงอกลวกสดหรือลวกสดเนาะ
เอา คุณไปตบมุกให้ผมเลย
ถั่วงอกอารมณ์ดี
<laughs>
เป็นไง
มันต้องมีน้ำปลาวะ
เบิ่งหน้าเจ้าของหน่อยติ
ไอ้โรดแก้วเลยนะบอแมนพริกแจ่วขิง
เอาเหรอ
น้ำพริก
อันนี้แหละแบบว่าข้าวปุ้นแจ่วขิงอะกามื้อนี้นี่ตัวกับซิมาเว้าเรื่องการเดินทางที่ตัวมาไทยในครั้งนี้ โดยสรุปได้ว่า สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้มาฮอดที่ฝั่งไทยแล้วเนาะแล้วก็ค่ำๆมืดๆเดี๋ยวตัวสิออกไปซื้อปลาอยู่ตลาด แล้วหลังจากนั้นก็จึงสิมา เอามาปิ้งเนาะเพื่อสิมากินกับข้าวปุ้นแจ่วขิงเพราะว่าเราซื้อแต่ไก่เนาะทุกคนอยากมีปลาแน่อยากมีไก่แน่รวมกันแล้วก็มากินจึงสิแซ่บๆเนาะเป็นข้าวปุ้นแจ่วขิงที่ว่าเลยวันกับไอ้โรดก็ยังบ่เคยกินจากบาทเนาะเพราะว่าตัวซื้อมาแต่ฝั่งลาวพุ่นเพราะว่าตัวกับที่จริงตัวกับมักบ่ก็ธรรมดาเนาะแต่กินได้ <laughs> เดี๋ยวออกไปซื้อปลาอยู่ตลาดก่อนแล้วจึงสิมาปิ้งเนาะทุกคน แล้วจึงสิมาเบิ่งว่าข้าวปุ้นแจ่วขิงนี้มันเป็นยังไงหลายๆคนก็น่าจะงงแล้วว่ามันคืออะไรนะ <laughs> ไป สองล้อเที่ยวไทยตัวโยยสองล้อเที่ยวไทย มืดกริบเลย กบเขียดกับห้อง ฝั่งซ้ายเด้อทุกคนเด้อ โอ้ฝั่งนั้นเขาจะปิดถนนแล้ว เลนนั้นเพราะว่าเขาเจ้าที่มาเฮ็ดถนนใหม่เนาะทุกคน มามางนี่นะตลาดก็อยู่ใกล้ๆนิดเดียว เอ้มาตลาดวันเก่าเนาะทุกคน แจ้งกริบดีเลย เดี๋ยวตัวชิไปซื้อปลากันเนาะ ไม่ชิซุก แน่เนาะทุกคนเนาะวันนี้เราก็มาเกี่ยม ข้าวปุ้นแจ่วขิงเนาะทุกคนอันนี้ก็คือปลาที่เราไปซื้อมาแต่ว่าเราอบเลยทุกคนเดี๋ยวสีนี้มัน สีปลาอบเราบ่ได้ปิ้งอะนะมันเลยเป็นสีนี้ <laughs> แล้วก็
มีอะไรอีก
คุณสงสัยอะไรไหม
สงสัยค่ะอันนี้คือผักลวกใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณคิดว่าจะกินยังไงใช่ไหมครับ
อันนี้คือถั่วงอกสั้นมีแต่หัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถั่วเขียวครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวเขา
ถั่วงอกอารมณ์ดีครับ
อืมถั่วงอกลวกสดหรือลวกสดเนาะ
เอา คุณไปตบมุกให้ผมเลย
ถั่วงอกอารมณ์ดี
<laughs>
หนูขอโทษ
คุณไม่ถามหรอว่ามันมีอะไร
ดูไม่รู้
ทำไม
อ๋อ เฮ้ยเขาต้มใส่กัญชาเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวคุณอารมณ์ดีประเทศไทยก็ใส่กัญชาทั้งนั้นตัว
ไม่ใช่มันมีแต่หัวดิ
โอ้
มันต้องเรียนกับคนอีสานจึงสิเข้าใจ
กินแล้วเด้อนี่
เอ้ยให้ความร่วมมือก่อนคุณพิทูล
เอาบัดนี้
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยว
ลองปรุงมึงบ่
ที่สงสัยคืออันนี้แหละ มันเป็นของจำเป็นต้องมีใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อันนี้เขาให้มาเขาย่านบนนัวจะเป็นนัวพร้อม
ฮะ
<laughs> เพราะว่าอันนี้บ่ฮู้น้ำจิ้มมันเป็นยังไงบ่เขาเจ้าน่าจะบ่ได้ใส่แป้งนัวมาเลยบ่เอาคนที่มักอันนี้ก็คือเบิ่งมาเบิ่งสิลองสิให้เบิ่งก่อนวะ
อ่ะนี่ไงถ้วยนี้ก็ได้ถ้วยนี้ก็ได้อ่ะ
เอาสิลองกันเด้อ
อ่ะ
อันนี้ก็คือตักใส่ก่อน ไก่เขายังไปปิ้งอยู่ทุกคนอุ่น
เอากินยังชนกินเลยข้าวเหนียวอยู่นี่
นี่ อันนี้เอามานี่ก่อน
ส่วนมาส่งหยากินอันง่ายๆ
สาธิต
เดี๋ยวเอาอันนี้ซะน้อง
วะชนวะ
อันนี้นี่ไอ้ไม่อันนั้นเอานี่
เอาอันนี้ซะ เอาอันนี้ก็ได้ โอ้คุณยังห่วงบวงอีก
ไม่บวกนี่หนูกินแล้วเด้
อ๋อมันคือน้ำลวกผักครับผม
โอ้มันคือน้ำลวกผัก
เอาพักก็ไม่กินกับปุ่นวะถ้าว่าไปนั่ง
แมนน้ำอันลวกข้าวปุ้นน้ำ
เนี่ยมาละ
โอเคพอดี นี่อันนี้ก็ใส่เจลนี้ที่สำคัญก็คือเจลนี่แหละ
ไม่ให้พี่ออสนั่งข้างฉันไม่ดีกว่าเหรอ
โอ้ที่จริงเขาให้น้อยโพดทุกคนเลย
ฮะ
เขาให้น้อยโพด
เธอโอ้เธอไอ้นั่นใช่ไหมเธอ
โอ้ชนกินข้าว
โอ้ยเอา
ถนัดซ้ายใช่ไหม
แกะอันนี้เซ่นะแกะอันนี้
กล้องวะชนเอาอันนั้นก็ได้
ฮะ
เซ่ถ้วยน้อยเนี่ย
เอา
<laughs> สวัสดีครับเจปูสวัสดีครับพี่ออส
มาพี่ไอ้กำลังน้องโตยกำลังสาธิตวิธีกินน้ำจิ้ม
อันนี้แกะให้เนี่ย
นั่งหัวมุมนี่ก็ได้
แค่นี้พอ
นี่
เก้าอี้
โตแบบ
อันนี้น้ำป่าบ่ จับน้ำป่ามากองนึงเลยซน
ชนไปหยิบน้ำปลากล่องหนึ่งแล้วเก้าอี้อยู่ตรงครัวก็มี
แมน ไผ่บ่ได้อันนี้น้ำคือบ่มีแป้งนัวเด้อไผอยากใส่ก็ใส่คันไผ่บ่มักใส่ก็
มาพี่
แล้วไป
แต่ว่ามันไม่ได้อุ่นเราใส่ได้เลยเหรอแป้งนัวคุณอ่ะพี่ออสวิธีการกินนะอะไรแจ่วขิงแจ่วขิงอะไรพี่ออส
ผมก็ไม่ฮู้คือกัน ข้าวปุ้นเจียวขิงพี่ออส
เคยได้ยินไหมพี่ออส
เพราะว่าปกติน้องก็บ่ได้มักกินแต่ว่าอันนี้ซื้อมาให้ซีมซื่อ
มันก็น่าจะเป็น
นี่ค่ะ นี่จะเป็นน้ำปลาร้า
คล้ายๆนะ
น้ำใสอ่ะ
เอาใส่อันนี้เลยบอกมันจึงตักง่าย
นี่น้ำปลาร้าเอออ่ะเนาะ
แม่น
มันคือปรุงส่วนใหญ่หรอ
ก็เขาอยากให้ปรุงใครปรุงมันไงรสชาติใครมัน
อันนี้นี่ปลาร้านี่เขาแบบว่าเขาปรุงมาที่ห้านเรียบร้อยแล้ว
เขาใส่
โอเคต้องซีมก่อนละจึงใส่ว่ามันโอเคบ่คันมันโอเคกะ
งั้นพัดลมอีกก็ได้ชนงั้นพัดลมไปอีก
บ่โอเค <laughs> ปรุงก่อน โอเคซีมเบิ่งก่อนบัดนี้
เป็นยังไงปรุงเลย
เป็นไง
มันต้องมีน้ำปลาวะ
เบิ่งหน้าเจ้าของในตี้
ไอ้โรดแก้วเลยเนี่ย
น้ำปลาบ่เนี่ย
แน่น
เจ๊มานั่งข้างหนูนี่เจ๊มานั่งข้างหนูนี่
ทางนั้นก่อนอ่ะขอมาก่อน
เจ๊มาไม่นั่งทางนี้ได้ขึ้นมาทางนี้ก็ได้
ตายแล้ว
เดี๋ยวน้องนั่งนี่ก็ได้
ไม่ชนนั่งนู่นคุณอ่ะนั่งนี่
แน่นอน
เออ
มันต้องมีน้ำเปล่าวะน้องวะ
นี่ไงน้ำปลาไหนล่ะเออไอ้โรคกำลังจะแกะให้
ใส่นี่นิดนึงซะคันบ่ใส่เลยก็สิบ่คือเนาะ ที่จริงน้ำมันอุ่นในตอนมาใหม่ๆที่จริงตอนมาใหม่ๆน้ำมันร้อนเด้
ไอ้ผลไม้คุณเอกวันนี้จะหญิงฝากมา เดี๋ยวเจ๊ฝากเอาลำไยกลับไปได้เลยลืมนะ
อยู่นั่งหลุมมันใหญ่
หนูเอาลำไยมาให้
น้ำป่าต้อง
ซื้อมาจากใครไอเอฟลำไยอินทรีย์
หอกใส่
อะไรวะเนี่ย แจ่วนี่ไงน้ำพริกแจ่วขิงอะไรนี่ไง ให้ไอ้โรถือให้ไหมให้โรถือให้
แก้ตัวดีแล้วบ่
โอเวิร์กเลยนี่แหละเป็นสิ่งที่ว่าน้องตะกี้แบบว่าเป็นคนที่
ไอ้โรถือให้หน่อย
บางงานบ่
รู้สึกว่าบ่มัก
อันนี้แหละคุณยังไม่ใส่นี้ป่ะ
แต่ก็กินได้ ใส่แล้วแล้วก็หลังจากนั้นเอา
อะไรอีกเอ้า
ชิมแม่ก่อน อย่
ซื้อมาหรือว่าทำ
อย่าตัวอย่าคว้างกันสินะ หนากล่องก็ล้างกล่องต่างกันเด้
นี่ก็
อะไรวะน่ะ
แล้วก็
น้ำลวกผัก
ที่จริงนะแล้วก็เอานี่ก็ใส่เลยอยากใส่อย่างก็ใส่เลยไฟมักอย่างก็ใส่
บ่ตั้งไหนก็ได้
ทำอีไปสิเอาไม่ทู่คีบยาละเอามือนี่ซะ อย่างนั้นก็ใส่ข้าวปุ้นนี่
นี่ก็หัวอย่างเดียว
อันนี้น้องก็บ่ฮู้คือกันว่า
พี่ออสหนูรบกวนหน่อยพี่เอาถ้วยแบบนี้มาอีก
มันเป็นยังไงแต่ว่าคนฟังนั้นเขามัก
ใบหนึ่งจากของพี่อ่ะไปปู
เอ้าไม่ทู่เขาบ่ได้เอามานำเนาะ
เอียงว่ะ
ไม่
แล้วก็หลังจากนั้นน้องก็กินเลย
อ๋องั้นก็ไปเอาพี่ออสหนูฝากหยิบซ่อมมาด้วยจ้ะพี่หรือ
แมน
มันเหมือนอันนั้นหรือ
ตะเกียบ
แต่
เปล่า
ด้วยก็ได้สัก 3-4 คู่
ว่าอันนี้นี่เป็นปลาที่ว่าเขาเจ้าเอามาเนาะ
เดี๋ยวเราฉีกออก
เขาเจ้าก็สิเอามาใส่ถ้วยแล้วนี่เลยแล้วก็ผักมันนี่ก็เอาใส่เลยมันเลยก็ได้ แล้วก็มันยังสิมีไก่อยู่แล้วก็ใส่ว่านี่
เครื่องปรุงไรเกิน
ลืมใส่เครื่อง
อันนี้ก็คือพยากกินอย่างก็คือจับใส่จับใส่เลย
เพื่อนว่า
ชนดูเดี๋ยวเราต้องทำอย่างนี้กินนะชน
เพื่อนมาถามไปกินของกวางดีกว่าจนนะ
แต่คนไปหลายได้ อันนี้ก็แล้วแต่คนมักเนาะ
แมน
ชนอันนี้มันไม่ธรรมดานะหากินที่ไทยไม่มีนะชนเราต้องลองชิมนะ
อันนี้
เดี๋ยวแต่คนมาแค่ยอดล่ะนั่นเถอะเนาะ
แม่น
แล้วแต่ชอบใช่แล้วแต่ชอบ
ปกติน้องกับบ่ ได้มักปานใดแต่ว่าแต่อยากซื้อมาให้ลองชิมมันน่ะ
เดี๋ยวขอเอานี้ออกก่อน
ว่าสิโอเคบ่
อะไรวะเนี่ย
ส้มจานถ้วย
เอาขอสอบมึงนะ
อ่ะ
อ่ะ
ยอดจานดูรบกวนหน่อยพี่ฝากวาง
มากินได้บ่มันก็กินได้
ซื้อหนาด้วย
วางเลยพี่ออสไม่เป็นไรวางเลยจ้ะ
ได้อยู่ได้อยู่
หน้าตาด้วย
ต้องใส่ปลาน้ำ
สรุปต้องใส่อะไรบ้างวะเนี่ย
เนี่ยน้ำซุปนี่หนูจะทำให้ดูนะ
แต่ต้องมีอันนี้
น้ำนี่ก่อน
อันนี้คืออะไรน้ำซุปเหรอ
นะ อันนี้น้ำลวกผักพี่
น้ำซุปมัน
การน้ำเดียวเขาจะเอามาให้ปรุง
ก็คือเป็นน้ำแบบน้ำซุปแหละ
น้ำซื้อๆละลานนะ
แม่น
ใส่อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมเจ้แล้วเจ๊ก็ ใส่ทุกอย่างที่มีนี่แหละที่เขาให้เราใส่
แม่น
อันนี้อะไรวะเนี่ย
อันนี้พริกป่น พริก
บ่แม่นพริกเจียวขิง
พริกน้ำพริก
เอาเหรอ
อันนี้แหละแบบว่าข้าวปุ้นเจียวขิงอะ
ขิงเนี่ย
เนี่ยเหรอคือไฮไลท์ของมันอยู่ตรงนี้
อันนี้พริก yes พริกกับขิง
แล้วพี่ยังมาดิ
อันนี้ก็น่าจะเป็นซีอิ๊ว ซอสอะไรเงี้ยเอา
น้ำปลา
ปลาเลย
เนี่ยนะ นี่น้ำปลาเหรอ
โอ้ใส่ซะเยอะเลย
อันนี้น้ำพอบ่แม่นน้ำบุบบ่แม่นน้ำหมอคงเลย
น้ำอะไรนะ น้ำปอ
น้ำพอน้ำพอ
น้ำทอ
น้ำป่าเด้ป่า
น้ำปลาแท้
เอ้ยเคยเห็นน้ำอันนั้นแล้วน้ำหมอคงบ่ป่ะนี่ ไส้อิ่วนะไส้อิ่วเคยเบิ่งบ่
ไหน อ๋อ ยิงแต่ละมุก
มันได้พูดนะ
สรุปน้ำอะไรวะ
จับมันยังมีแต่เปลือกหอยอะ
แล้วน้ำปลาอ่ะ
ปลาผมแก่อยู่ฮะ
น้ำปลา
แล้วก็
เดี๋ยวปรุงท่าเดี๋ยวไปเอาไก่ก่อน
มา
อ้าวลองเบิ่งลองเบิ่ง
อะไรเธอเราใส่น้ำปลาไปแล้ว2 ช้อนของคุณใส่น้ำปลา
คุณก็ลองซิมเบิ่งก่อน
ใส่น้ำปลากี่ช้อนน้ำปลาร้ากี่ช้อนคะ
ไม่ แล้วแต่คุณมักเลย
อันนี้ดอง
คุณมักแบบใดคุณก็ใส่เลย
ใช่ไหม
จะ
ลวกสิ
ลวกพี่
อ๋อลวก
จ้ะ
เจ้าขิงใส่หลายนี่ก็ได้
ใส่หลายผลบอกว่า
เดี๋ยวมันสิบ่ฮ้อนท้อง
รู้สึกเค็มว่ะ นี่ไงเติมน้ำไหมเจ๊
คือรถเข้าน่ะนี่
ได้ก่อน
คือรถเข้าน่ะนี่
แมนแมนโอ้ที่จริงมันบ่ได้มีแป้งนัวเลยเด้
น้ำตาลก็มี
น้ำมันน่ะ
แม่นบ่
แมนแมน 100% มันบ่มีเลยซีมเบิ่งก็ได้
แป้งนัวมันอยู่ในปลาร้าหรือเปล่าคะ
แต่ปลาร้านี่อาจ จะบ่อาจจะดอก 100% ไป
เดี๋ยวนะขอชิมก่อนอาจจะใส่พริกน้อยไป
ไหนพริกเด่น
นี่ไงพริกขิง
ใส่พริกขิงหลายเด้อ
เอาเจ้อันนี้มันเป็นอัตลักษณ์เขาเราต้องใส่เยอะๆเด้
แม่นแล้ว
น้ำปลานี่ของไทยหรือว่าของ
น้ำปลา ของไทยครับผม
โอ้
ของฝั่งนู้นแหละที่แต่เป็นของไทยอ่ะล่ะ
โอ้ยอย่าไปใส่เยอะเด้อมันเค็มอยู่แล้วเด้อ
น้ำปลาปลาหมึกเด้เขามัก
น้ำตาลปลาหมึก แสดงว่าผงชูรสเยอะถ้าเป็นของไทยอะ
เอาเหรอ
ตักตอนป่าตักไก่ใช่น้ำ
จ้ะ เจ๊
แซ่บตรงไหนสิ
แล้วก็ใส่อะนะ
มันไหนจะพูดว่า
แคบหมูน้ำ
จะพูดที่มาแซ่บ
นี่เจ๊ต้องใส่ปลาด้วย
แม่น ต้องกินกับป่ากับน้ำไก่น้ำ
เอาซ่อมไหมคะ พี่ออสเอาซ่อมไหมพี่
มีอยู่นะฮะ
เอาเหรอนี่ไงอยู่ถ้วยนี่
เอาไปไหนแล้วเออนี่ไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนูขอก่อน
ถามจนนี่ที่ส้นแซ่บป่ะ
ซนแซ่บบ่ซน
มันเป็นแค่ปัว
ชนแบบต่อให้ก่อนเดี๋ยวชนต้องชิมนะชน
ไม่ชิมไม่ได้นะซนแบกมาแต่ลาวนะนี่
เออ
แบกตามพัวมา
เออ แล้วอันนี้เขากินยังไงอะโตยฉีกเป็นชิ้นๆเหรอ
ฉีกใส่เลยก็ได้หรือว่ากินเลยก็ได้แต่ว่าเอาฉีกใส่น้ำเลยก็ได้
มาจากผักกินเลยนี่ แล้วใส่ปากกันสิ
แมน
มันร้อนว่ะ
แมนน้องเสือน้องหาเขาออกจากหม้อ
หนูเอาไก่อันนี้ได้ไหมไก่ข้างล่างเนี่ยมัน
ถั่วงอกอะไรเนี่ย
เอาเหรอ
หืม
ถั่วอะไรเนี่ย
ถั่วงอกอารมณ์ดีครับผม
มีแต่
มีแต่หัว
มีแต่หัว
นั่นแหละ
หนูยิงมุกนี้หนูงงตอนแรกถั่วงอกอารมณ์ดี ลวกถั่วงอกใส่กัญชาเหรอ
หัวอย่างเดียวเลย
มีแต่หัว
มีแต่หัว
ไม่ใช่ใช้ถั่วอะไรเพราะมันแปลกๆ
<laughs> บ่ฮู้กัน
ผมบอกกับพี่
ก็นั่นแหละ
น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่แบบไม่รู้เลย
ถั่วเขียวถั่วเขียว
มันก็ตัดทิ้งเหรอ
ถั่วเขียวอะเนาะ
จริงเหรอขยันตัดทิ้ง
ไม่
โอ้ย
ขนาด
ไม่
ก็
บ่ดอกมันตั้งเป็นอันนี้
ถั่ว
เพราะว่าบ่ได้ตัดออกละ
เหรอ
มันต้องมาแน่นี่แหละ
มาแนวนี้แหละ
ถั่วของไทยอะมันต้องดำๆอะ
เหมือนกับการเพาะอ่ะ
อืม
แสดงว่าถั่วเขียวแท้อะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้ถูกไหมคะ แล้วก็
ใช่ครับ
โคเลโคเลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นิดแล้วโคเลยโคเลย
อ่ะหนูลืมใส่ผักชีหนูขอใส่ผักชีโรยหน้าหน่อยเอาถั่วฝักถั่วอะไรนะถั่วฝักยาวใส่ยังไงคะ
ใส่เลยก็ได้ครับ บิดใส่บิดใส่เลย
ได้ไร โอเค
ปรุงเอาตามมักเลย
แอบปรุงคนเดียวไม่พูดไม่จากับเพื่อน
<laughs>
แอบดูเพื่อนปรุงจนเสร็จหมดแล้ว
เอาก็ยังว่า อยากก็ผมมัก
อ้าวหนูลืมใส่ไอ้นั่นเหมือนกัน
ใส่แล้วครับ
ของหมู
อันนี้ไงแคบหมูไงเดี๋ยวมันจะไม่ครบสูตรเดี๋ยวมันจะไม่แซ่บเด้
อืม
มันจะเยอะไป
เป็นไงเจ๊ถามจริง
ยิ้มมาชน
ครับ
ไปละชนยิ้มละ
เผ็ด งั้นคุณต้องใส่
อืม อิ่มเร็วแท้
ใส่ก็สิอิ่ม
ชนเอาลำไยใส่ตะกร้าไปกินด้วยใส่ถาดขึ้นไปกินด้วย
เดี๋ยว
เข่าแล้วเพื่อนเป็นว่าหนัก
มันหัวอะไร
อืม
ไอ้ถามว่าจะปิดร้านมานะนี่
มายังอ่ะ
บ่ฮู้ว่าเราสิมาบ่ฮู้ว่าเราเอาแท้หรือบ่ลิ้น
ไม่รู้ โตยเลยไปซื้อขนมจีนมารอแล้วล่ะ
แต่ว่าซื้อข้าวปุ้นมาเสริมเนาะ
วันเสาร์มันขายดี
อ๋อ
มื้อนี้วันจันทร์ มีแต่เจ้าของห้านเฝ้าห้านน่ะ บ่มีลูกค้าเลย
อืม
ไม่ใส่ไม่สู้ก็ใส่ไม่สู้มือนี่แหละ
แม่น
อืมโอเค
นะ
น่ะ
พี่ออดว่าโอเคละ
ดีดี
พี่น็อตไม่กล้าบอกใช่ไหม
พี่ออดยังถนอมน้ำใจอยู่นะ
อยากจะ
น่าจะชอบอ่ะ
อยากแต่ชอบ
ที่จริงน้อง
แล้วก็ไม่รสชาติมันก็เป็นเอกลักษณ์
เฮ้ยเราชอบไอ้นี่ใส่ไอ้นี่ว่ะผักนี่นี่เออเราชอบผักนี้ว่ะใส่เข้าไปแล้วมันรู้สึกแบบหอมหอมอ่ะ
กันจอง
เออ
กินละฟูน้ำ
มีบอซุปไม่สด
นะ
มีบอเสียนสด
yes เออ
ยัง
ก็ไม่เสียงข้าวสายตัว
นี่ก็
ไม่ใช่เส้นเข่าทรายตัว นักมวย
โอ้มีขอซ้ายน้ำเส้นสดขอซ้ายนี่
เออ
เอา นักมวยนักมวย
มันเป็นตระกูลเดียวกันมันเป็น
สดกับนักมวย
นั่นเหรอ
เออสดกับนักมวย
อ๋อแสดงว่าน้องบ่ฮู้ซับไทย
บอซื้อนักมวยเลยเนาะ
มันชื่อ
สดซอ
โอ้เพิ่นชื่อ
สดอะไร
อะไร
สดว่ะ
สักอย่างมันชื่อสดอะไรสักอย่างเนาะเขาชื่อสด
สดอะไร
เป็นรุ่น
อ๋อ
นะ
ซอ
เดียวกันอะกับเขาทราย
อะไรวะ บอรุ่นอายอยู่
อ๋อเหรอ
แสดงว่านักมวย
เออรุ่นเขาใส่อะไรสด
ใครแน่ใครแน่ซั่นนะเก็ตลักษณะแต่น้องบ่ฮู้จักสู่สดฮู้แต่เขาซ้าย
สดสามารถ
ใช่ใช่รุ่นเดียวกับพวกการมาเนี่ย
แล้วก็
สดนามสกุลอะไรฮะ
ผมก็ลืมแล้วเลย
เนาะหนูก็ลืมเหมือนกัน
ไก่เน้นๆ
จริงๆถ้ากินขนมจีนกับน้ำมันก็อร่อยแล้วนะ
ไม่ ไม่ไม่ถ้าใส่
พี่ไปไม่ถึงเส้นเนื้อไก่สักทีเนี่ยตักแต่ขนมจีนกับน้ำกิน
อร่อยทุกชอบ เดี๋ยวจะต้องผมมา
อยากรู้
ปนินอยู่บอเด้อเนี่ย
ฮะ
ปลานิลโต่ยตกมา
อืม
บอแจ้งสว่าง
แม่น
ผัดใส่เลยบอก
บอแจ้งสว่าง หมด
บ่แจ้งสว่าง
หมดเอาเลย
บ่อตรงนั้นน่ะเนาะ
แกะได้หน่อยกินเนื้อ
แม่น ย่างไปแป๊บเดียวนึง
หมดหมดเอาเขาที่ดามกลับเอาเลย
คัดใส่เลยบอก
เดี๋ยวเขาตัวใหญ่สุดละในบอ
อ่ะเจ็บหมด เอาก้างออกข้างหลัง
ที่จริงเน้นตอนหลายๆรสไก่ก็มีปลาก็มีบิดไซบิดไซ
เอาอยู่ที่ร้านเขาจะบิดใส่ให้เราใช่ไหมไก่อ่ะ กับปลา
ไม่ครับเราสั่งต่างหาก
โอ้มันมาเป็นชุดอย่างนี้
แมนเขาสิสั่งไก่หรือสั่งปลา
แต่ว่ามันต้องกินน้ำกัน
อืม
นี่แหละ สุเจ้าแนมเห็นคู่มืออยู่บนทาเสด็จกับเบิงเห็น
ฮะ
ห้านนี่นะ
เหรอ
อยู่ติดโข่งเลย
ขายดี
แมนเขาเจ้าไปกินหลาย
ก็กับท่านหาเนาะ
ว้าวเออ
เนี่ยกินอย่างเงี้ย แบบว่าเครื่องปรุงหลายเกิน
ที่จริงอะนะ ข้าวปุ้นแจ่วขิงนี่เป็นเอกลักษณ์ของท่าเรือ
อืม
คนในเวียงเขาเจ้าก็มากินอยู่พี่ ช่วงนี้เขาว่างๆนะ
ท่าเรือ
อี
คือฝั่งลาวที่ชนกับหนองคายใช่ไหมท่าเดือ
ไม่
ผมก็ข้ามท่าเสด็จเลยเอง
ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ผมดูในตรงที่ไหนนะห้วยทรายเหรอ
หืม
อยู่นู่นอ่ะ ห้วยทรายอ่ะ
เออ
จะมีพอออกไปด่านปุ๊บก็จะมีร้านข้าวปุ้นนี่แหละ
อ้าว
ใครๆก็ไปกินที่นั่นแหละนะยูทูบเบอร์ไทยอ่ะ
ก็สงสัยอันนี้แหละก็มันตกตนกับ
แม่น
นู่น
ชนกับไอ้นั่นอ่ะ
จะว่าแล้วมีบอกสิ่งที่สู้นั่นสิไปเอาให้
อืม
โอเค
ดูกระต๊อบ เป็นไหม
อะไร
เสีย
งั้นออกพรรษาเดี๋ยวเราเข้าไปชิม
โอ้เจ็บปูระวังเจ็บท้องนะเนาะลืม
ที่ไหน ไปอ่ะ
เจ้ท้องไม่ดีไงน้องมันบอกว่าระวังเจ้เจ็บ
เฮ้ยไม่เป็นไร
บอกเกี่ยวบอกจะคล้องเลย
อันเจ็บท้องเรากินข้าวเหนียวใส่
ไม่ไอ้รถบอกว่า
จะคล้องแห่งไปไหวก็เจ็บ
บอกเจ๊ปูนะบอกเจ้าของด้วยไหม
เจ้าของวะ เจ้าของก็คือกันเนาะ
เฮ็ดขิง
ไป ไปภูเรือไงเอ้ยไปนะที่ว่าไปผีตะโขนอ่ะ ตัวท้องเสียตลอดทาง
<laughs>
กินเบียร์บ่ได้
มืดเลยเนาะ
กินเบียร์เนี่ยเขาของน้ำบ่
อ้าววันนี้สีมาซ้วยแล้ววันนี้ โอแซ่บกับมันหู้ไปมีทั้งไก่มีทั้งปลา มีแต่ซีน
บ่แซ่บกับพวกบ่แซ่บใกล้แซ่บปลาแล้วติ
ชุดเขาเท่าไหร่เขาขายนะ
อันนา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รวมปลาเอา
อืม
เขาเจ้าที่ไรแยกเลย
อืม
อ้าวเหรอ
สำหรับข้าวปุ้นนี่40,000 กีบ สุดหนึ่งที่ว่าเขาซื้อมานี่แหละสุดหนึ่ง
40,000 กีบ
แมน
ทั้งหมดเลย
ปลาตัวนี้40,000ไก่นี่100,000
อืม อ๋อ
อ๋อ ไก่ตัวละแสนหนึ่ง
เฉพาะผักกับน้ำจิ้มกับเครื่องปรุงเนี่ยกับเนี่ย
แมน
40,000
40,000
40,000 กีบ
คุณจะเลือกไก่หรือเลือกปลาก็ต่างหากทีเนี้ย
แมน
40,000เท่าไหร่
อันเจ้าบ่เอาก็บ่เป็นหยัง
หาร 400
40 บาทบ่ฮอด100ประมาณ
80 70 80 มั้ง
80 80กว่าสิ
780
อ๋อก็พอกินนี่หว่า
เงินตะกี้มันก็ลอยหมดแล้ว
เอารถเหรอ
เอาเงินหาเงินมันขึ้นไง
อ๋อ
เนาะแต่ก่อนก็ลอยเนาะ
แมน
ลอยไปแล้ว แต่ก่อนต้องหาต้องหกเนาะยังมีเงินหาทิปเลย
อืม
เงินนี้มันหาทิปไปแล้ว
เงินหน่อย เขาไปแปลงรถมื้อนี้เขาไล่500ให้
เอา500คือโตจ่ายเงินบาทเหรอ
เงินกีบ เดี๋ยวนี้น่ะ ลาวน่ะเก่งขนาดเลย
ทำไมอ่ะ
น้องไปซื้อยาเขาจะบ่หับเงินบาท
อ้าว
โอ้
ทำไมล่ะ
ทำไม
ก็มันได้น้อยไง
เขา อยากปรับปรุงอัตราแลกเปลี่ยนอัตราเงินเด้
อืม
ก็คือถ้าอยากได้ก็คือไปแลก
ไปแลกก่อน
เงินกีบ
อืม
นอกจากเงินบาทเอ้าบ่ฮับแล้วเดี๋ยวนี้แต่กี้เหรอ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ลาวน่ะบอก
อยู่ลาว
ปกติรับนะรับทุกสกุลเลยนะ
แม่น แต่ว่าน้องไปห้านอ่ะนะ
เบาเลย
ร้านขายยาเขาเจ้าบ่ฮับ
แล้วเขาช่วยไงช่วยให้แบบว่ามีการใช้เงินกีบใช่ไหมเกี่ยวไหมใช่ไหม
แม่นมันผิดกฎหมายเลยเอ้ยเดี๋ยวนี้
อืม
อุ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวนี้เราเว้านะ
อืม
เออ
ซื้อหยัง มีอ่ะ
ไปยังเกาะเพื่อเฮียยังเกาะ
ไปร้านค้า
ไปร้านค้า
เฮ็ดบ่
อืมเอาเรื่อง
ทำไมพี่ออสใช้ถ้วยเล็กจัง
ที่จริงมัน
พี่ออสไม่อร่อยใช่ไหมพี่ก็เลยใช้ถ้วยเล็ก
ที่จริงที่
ไม่ใช่
ไม่ใช่กันยังว่าอยู่พี่ออดบ่ได้ ที่จริงกินแล้วตักได้ตลอดเลยอันนี้นี่บ่ได้ว่ากินถ้วยหนึงละเมิดได้พี่ออดมันตักได้ตลอดเลย
<laughs> ก็เติมปรุงใหม่เนี่ยนะ
แม่น
พี่ลองกินก่อนน้ำซุปมันพี่ว่าทำมาจากอะไร พี่อย่าเพิ่งปรุง
อ๋อกำลังว่าจะอิ่มไอ้วันไปทวงก็เลยต้องตักอีก
มันออกเปรี้ยวๆ
เดี๋ยวจะเสียมารยาท
เหมือนน้ำ
ก็อยากให้กินไงอยากให้กินอีกด้วยกัน
เนาะ มันกินน้ำซุปไม่อยากกินอีกต่อเลยเออเอาพวกนี้ใส่ก็อร่อยขึ้น
แมน
เอากิ้งเอายังไงอ่ะ
แมน
น้ำผักดองว่ะ
ไหมมันออกกิน
เนี่ย
โอ้นี่ผักดองเหรอพี่ออส
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
หนูนึกว่าผักต้ม
ผักต้มผักต้ม
ผักต้ม
ผมว่ามันเหมือนน้ำ
น้ำต้มผักเงี้ยเหรอ
น้ำเนี่ยน้ำที่ละ
เออใช่ ล้างอันนี้
แม่นแม่นแม่น
ล้างข้าวปุ้นน่ะ
อืม
มันออกกินกับปุ่นไง
น้ำซาวข้าวปุ้น
อืมน้ำซาวข้าวปุ้นเนี่ย แต่ว่าน้ำซาวข้าวอาจจะ ไม่มีส่วนเกี่ยว
ใช่มันมีกลิ่นข้าวปุ้น กินแกงข้าวปุ้นนะ
แต่ว่าอ้ายของ น้องนะผู้กลางนะมักมักเลยอันนี้นี่นะ
อืม
เพิ่นมักขนาด แต่คนนี่บ่เคยขาดเลย
หมายความว่าไงคน
รถใหญ่นี่เต็มตลอด
อืม
น้องไปก็ยังขนาดบ้านจันทน์ยัง
น้ำแข็งมีนะเจ๊
คนเต็ม
แก้วอยู่ในตัวอยู่ตู้แช่
โอ้แต่ละลืมเห็นอันนี้บักทั่วเบิร์ดละ
นี่ใส่ถั่วงอก
ก็ใส่สิ ยังทานอยู่นะ
กูจะกินบริการเนาะ
<laughs> อืมทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้
ขอให้เหรอเราจะใส่ได้มั้ย
ก็ น้ำปลาร้าเนาะ
อืม
ถ้าไม่กินปลาร้าไปมันก็ไปขึ้นจัง
เอาละทุกคนเนาะวันนี้ก็กินอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วเขาเจ้าก็นั่งล้มกันลิ้นอยู่นอกอยู่ก็ถือว่ามืดบ่มืดเนาะทุกคนเนาะเขาเจ้าก็กินแต่ว่าเส้นข้าวปุ้นยังบ่ทันหมดเทื่อเพราะว่ามันหลายแฮงเนาะทุกคนกามื้อนี้นี่ตัวก็สิมาเว้าเรื่องการเดินทางที่ตัวมาไทยในครั้งนี้ตัวสรุปได้ว่าตัวสิโจะก่อนการไปเชียงรายนี่เพราะว่าได้ยินว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะทุกคนเนาะเป็นหน้าฝนแล้วก็สิเฮ็ดให้แบบว่าคันฝนมันตกหลายมันก็บ่ปานใดหั้นนะมันก็เที่ยวบ่ปานใดตัวเลยตัดสินใจว่าคันหลังจากกลับจากอุบลเนาะทุกคนกลับจากอุบลตัวก็สิมาหนองคายนี่ก่อนมาหนองคายหลังจากนั้นก็สิกลับลาวเลยแล้วก็สิไปเที่ยวลาวใต้นะทุกคนเนาะกะทางเหนือนี่เฮาวิสิตเกือบหมดแล้วยังเหลือแต่เชียงขวางกับหลวงกับหัวพันเนาะยังเหลือแต่สองแขวงนี่แต่ว่าทางใต้นี่เขายังบ่ทันเริ่มต้นเทื่อแต่ว่าก็สิเริ่มต้นกะบวกไปทั้งหมดทางใต้ยังเหลือ7แขวงแล้วก็บวกกับอีก2แขวงก็พอดี9แขวงที่ตัวยังบ่ทันได้ไปเนาะทุกคนโอ้ยอิ่มแฮงอยากเลยตลอดเนาะ <laughs> กะหลังจากที่ว่าจบตัวนี้สิไปเริ่มเลยวันนี้สิไปเริ่มเที่ยวใต้ก็อยากฝากให้ทุกคนฝากติดตามผลงานที่ว่าตัวได้ไปเนาะแล้วก็นั่นแหละหลังจากได้ไปก็ตัวก็สิไปถ่ายวิถีชีวิตถ่ายวัฒนธรรมถ่ายจุดที่ว่ามันเข้าไปยากที่สุดทุกคนเชื่อบ่ว่ามีจุดบางจุดที่ว่าพ่อเคยเล่าให้ฟังเนาะทุกคนมันเป็นชนเผ่าหนึ่งที่ว่าอยู่ชนบทที่สุดแล้วเวลาเราลุมอหย่างเข้าไปนะทุกคนหรือว่าคนทางนอกเข้าไปบ้านเขานะเขาเจ้าสิซิบๆกันว่าคนลาวมาคนลาวมามันสิเป็นประมาณนี้เลยทุกคนซึ่งอยู่จุดนั้นกะเดี๋ยวตัวจึงสิพาไปเนาะบ่บอกเทื่อว่ามันอยู่ไสเพราะว่าการเว้าภาษาลาวเขาเจ้าก็ค่อนข้างว่ายังบ่ทันชัดเจนเทื่อคล้ายๆคือชนเผ่าอาคาอยู่ทางเมืองสิงห์พุ่นแหละทุกคนแต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะเข้าใจกว่าชนเผ่าอาคาเนาะชนเผ่าอาคานี่บางคนก็น่าจะบ่เข้าใจเลยแต่ว่าอยู่นี่นี่ก็พอเข้าใจอยู่แต่ว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบทุกข์ยากเนาะแล้วก็บางบ่อนเลยยังบ่ทันมีสัญญาณโทรศัพท์บ่มีไฟฟ้าน้ำใช้เขาเจ้าก็น้ำใช้น้ำห้วยอย่างประมาณนี้แล้วใช้แบบนี้แหละอยู่ๆไปเนาะทุกคนเนาะหาเช้ากินค่ำก็สิมาถ่ายวิถีชีวิตให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่าตัวเคยไปบ่ตัวบ่เคยไปเนาะก็สิพยายามเสิร์ชอยู่ตามแมปแล้วก็หลังจากไปฮอดจุดนั้นๆก็จึงสิไปถามผู้คนเข้าไปเป็นสิ่งท้าทายหนึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่าไปแบบบ่มีแผนเนาะทุกคนเนาะไปแบบบ่มีแผนอีหลีไปหาเอาดาบหน้า <laughs> แล้วจึงสิไปเบิ่งนำกันเนาะ อิ่ม อิ่มแฮงกินหลายแฮงปลากะมืดไก่กะมืดเนาะทุกคนเนาะ แล้วจึงฝากทุกคนเด้อขอฝากทุกคนให้ไปติดตามช่องตัวเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขอฝากให้ทุกคนติดตามผลงานไปเรื่อยๆเพื่อที่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โต่ยเนาะ สำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย